เขาบอกว่าไก่ที่ว่านี้เป็นพันธุ์ White Bangkok
นั่นแน่
อืม
นี่นะฮะเนี่ยไข่ออกมาเนี่ยไข่จะเป็นสีขาวๆ
อ๋อ
ปกติไข่ไก่ทั่วไปจะเป็นสี
ครีมครีมออกน้ำตาล
สีไข่ไก่
ครีม
น้ำตาลอ่อน
ครีมๆมาแหละอา
แต่ว่าไก่พันธุ์นี้ไข่มาเป็นสีขาว
โอ
อ๋อเหมือนกับต่างประเทศเนาะ
้
ใช่ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าใครอยากจะเลี้ยงนะเอาไปเลี้ยงได้เลยนะ
อ
นี่นะดูนะนางสาวกฤษณันท์ทักษิณพงศกุลนี่นะครับอายุ
ืม
41 ปีเป็นชาวบ้านหมู่ที่ 7 ตำบลสวนพึ่งอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีได้วิจัยนี่คิดค้นพยายามที่จะนำไก่เนี่ยสายพันธุ์มาผสม จนประสบความสำเร็จ จากการพัฒนาได้ไก่สายพันธุ์ NT14 มานานกว่า 17 ปีถือว่าเป็นไก่ออร์แกนิกฟังแบบนี้อาจจะยากสักหน่อยนะครับถ้าดูต่อนะจะง่ายเธอเนี่ยเลี้ยงไก่ในฟาร์มเนี่ยมีประมาณสัก 1,800 ตัวไก่ชนิดนี้เนี่ยนะจะไข่ไม่เหมือนไก่ทั่วไปเนื่องจากว่าเปลือกไข่จะมีสีขาวนวลขุ่นเหมือนกับไข่เป็ด ผิดกับสีของเปลือกไข่ทั่วไปอย่างเห็นได้ชัดเลยการเลี้ยงเป็นการเลี้ยงระบบปิด กินอาหารที่ดี ช่วยให้ลดความเครียด
อืม
ทำให้ไม่มีกลิ่นสาบ เนื้อไก่เนี่ยเหนียวนุ่มและกระเด้ง
อื้อฮือ
เนี่ยนะฮะไข่ไม่เหม็นคาวนะไขมันนี่น้อยยูริกนี่ต่ำปลอดภัยจากสารตกค้าง นี่เห็นไหมดูไก่ก็สีสวย
เออ
นะครับผู้จัดการฟาร์มนี่นะนางสาวปริยนันท์เนี่ยบอกว่าไก่ที่นี่จะแตกต่างจากไก่ทั่วไป ตัวสีก็จะไม่เหมือนกันแต่คุณภาพของเนื้อหอมกว่าไก่บ้านทั่วไปเขาบอกว่าเนี่ยนะก็มีการวิจัยมา 17 ปีแล้วนะครับไก่พันธุ์นี้นะจะทนต่อร้อนจะทนต่อฝนโรคก็มีน้อย ไก่ที่ว่านี้ชื่อว่าไก่พันธุ์ White Bangkok เนี่ยจะออกไข่เปลือกก็จะมีสีขาวเปลือกหนาไข่สีแดงสดมีโอเมก้าสูงกว่าอย่างนั้นเถอะนี่นะครับโอเมก้า3นี่สูงนะ กว่าไก่ปกติทั่วไปกินอาหารก็จะกินแบบปกติ
อืม
ทีนี้อ้าวนะครับใครอยากจะเลี้ยงทางฟาร์มนี่บอกว่าเนี่ยนะมีโครงการยืมเอาเลี้ยงเอาไก่ไปเลี้ยง
อ๋อเอาแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ไป
ใช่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 มารับได้เลยไก่ที่ฟาร์มเนี่ยเลี้ยงฟรี20 ตัวมีการทำฉีดวัคซีนเรียบร้อย ชาวบ้านไปเลี้ยงก็ประมาณสัก100 กว่าวันเนี่ยก็จะออกไข่ในช่วงแรกแล้วก็เอาไปขายได้ก่อนเลย หลังจากนั้นก็ประมาณสัก120 วันขึ้นไปนะครับก็จะไข่ขึ้นมาอีกว่าอย่างนั้นแต่ว่าให้ส่งชื่อที่อยู่ไปที่ฟาร์มนะ
อืม
อืม
ฟาร์มนี่เขาอยู่ที่ เข้าไปในเพจนะชื่อว่าเพจเขาใหญ่ดงพญาไก่ไทยส่งประวัติไปให้ฟาร์มพิจารณานะครับเนี่ยเขาก็จะให้ไก่ที่ไปเลี้ยงจะมีเงื่อนไขยังไงก็ค่อยว่ากันไป นี่เห็นไหม
อืม
คล้ายๆที่ไข่เป็ดนะแต่ว่า
ใช
ค่ะ
ไม่ใช่นะเป็นไข่ไก่
่ เป็นไข่ไก่
สีขาว
ไข่ไก่เขาบอกออร์แกนิกมากเลย
ค่ะ
อืม
น่าสนใจ
อยากจะได้ เนี่ยดูเตาะมาเตาะมานะเตาะมาขนาดเล็บคนเลี้ยงกับสีขาว
พอตอกออกมาสิเออ โอ
จริงค่ะ <chuckles>
เลยคิดดูดิ
้
เนี่ย
โอ้ไข่สีสดนะ
ไข่แดงก็ใหญ่นะ
สีสด
โอ
ค่ะไข่แดงใหญ่
้
เนี่ย
อยู่
ค่ะ
เห็นไหม คุณสองอยากจะเลี้ยงไหมล่ะ
อยากกินมากกว่า
<laughs> อยากกินใช่ไหมก็ไปที่นะไปที่
เออ
ตำบลสวนผึ้งนะ
ค่ะ
หมู่ที่7ตำบลสวนผึ้งอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีหรือถ้าหากว่าไปไม่ถูกเข้าไปที่เพจที่ว่านี้
ค่ะ
เขาใหญ่ดงพญาไก่ไทย
อืม
อืม
ลองหาข้อมูลดูนะครับ
อ๋อ น่าสนใจนะคะเขาเรียกว่าพันธุ์อะไรนะพี่แป๊ะ
ค่ะ
White
White Bangkok
Bangkok แน่ๆ
อืม
White Bangkok
กรุงเทพสีขาว
ครับ
<laughs> คุณสองอยากกินไข่หรืออยากกินไก่แบบไม่มีขน
นี่
<laughs> ทั้งสองเลยนะคะพี่เจมส์
ไก่อบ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 เนื้อเด้ง
โอ
เขาบอ้กว่ามาทำไก่อบโอ่งสมุนไพร
เนื้อเด้ง
อันแน
อร่อยเนื้อแน่นไข
่
นั่น
มันต่ำ
นั่น
อืมสุดยอดเลยได้ทั้งตัวได้ทั้งไข่ด้วยนะคะ
ครับ เห็นเป็นตัวเป็นแป๊บๆเนี่ยเข้าโอ่งแล้วเรียบร้อย
อืม โอ้โ
<laughs>
ลงโอ่ง
ฮลูกเอ๊ย <chuckles>
พวกเรานี่เห็นอะไรก็น่ากินไปหมดนะคะเช้าๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
กินไปหมด